ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำผึ้งก็จะมาจากดอกลิ้นจี่ ปีหนึ่งก็จะเก็บแค่ครั้งเดียวเองค่ะ ที่บ้านเราก็มีเหมือนกันค่ะ พ่อทำรังไว้แล้วก็มีน้องผึ้งมาอาศัยอยู่ด้วย น้องๆมาอยู่ได้ 4 เดือนแล้ว แต่เพิ่งจะมีรังนิดเดียวเองค่ะ เห็นไหม การทำรังผึ้งแบบนี้เราไม่สามารถไป control อะไรได้ ทุกอย่างต้องลุ้นหมดเลยค่ะ ว่าผึ้งจะมาอยู่หรือเปล่า แล้วก็จะทำรังผึ้งเยอะไหม และนี่ก็คือรังผึ้งที่เราได้มาค่ะ น้ำผึ้งที่ทุกคนเห็นนี้ได้มาจากชาวบ้าน นอกจากชาวบ้านแถวนี้จะทำสวนแล้วก็ทำการเลี้ยงผึ้งนี่แหละค่ะ เป็นอาชีพเสริม พอได้มาแล้วคุณแม่ก็จะมาคอยคัดแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แม่ก็จะคัดออกค่ะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหม เราชอบกินรวงผึ้งแบบนี้มากเลยค่ะ มันจะมีความมันๆหอมๆแบบบอกไม่ถูก อร่อยมาก รวงผึ้งป่ามันก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนรวงผึ้งเลี้ยงนะคะ มันก็จะเป็นธรรมชาติของมันแบบนี้เลยค่ะ คือตอนนี้กลิ่นน้ำผึ้งหอมไปหมดแล้วค่ะ อาเมย์ทนไม่ไหวจิกของแม่กินอีกละ ชุ่มคอ ด้วยความที่น้ำผึ้งเนี่ย 1 ปีเก็บแค่ครั้งเดียว ออเดอร์ก็เลยจะมีจำกัดค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีพี่ๆสั่งมาจากเพจบ้างแล้ว คุณแม่